ผมอัดคลิปกินน้ำส้ม คนเดียว พี่บงเขาไม่ยอมกิน
กินอยู่
ผมบอกเขาแหละ ถ้าที่ไปรู้ ดูจากช่อง iPhone เดียวครับ ห้องที่คันเด็กเกมไปมามาครับ
โอ้โหโปเตโต้ โอ้โหโปเตโต้ ชัดเจน
ผมเทือนนี่มันนั่นนะ
เออ ดูครับ อันละห้าบาทนะครับ
นะ
เออ มันเอาไว้เป็นเลเซอร์
ห้าบาทอันนี้ห้าบาทห้าบาทเป็นที่บาทเนาะ
ห้าบาท
ห้าบาท
ก็พอ ห้าบาทอันนี้ห้าบาท ไอ้ห้าบาท
อันนี้ เงินแดะจะร่วมกันเป็นที่บาท
บอ มันบอรวม มันเอาแต่อันเดียว
มากินได้แล้ว
หมูงา
แต่ ผมกินน้ำถ้วยหมดเลยครับ
โปโปโปเตโตโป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 เตโตโปโป
ผมขอกินน้ำผมพูดเดี๋ยวเด้อ
อันนี้ของเดียว นี่อันนี้
ผมขอกินน้ำผมพูดเดี๋ยวเด้อ
ครับ
บ่ไหลมันบ่ ผมรอพี่บูม ยันมาก
โปเตโตโปโป
ขอลองจับแน่บูม นั่นขอขอลองปอนนั่นแน่
บอ
ขอปอนแน่
เขาให้เป้า
แม่ชายเป็นบอกเขาเอาน้ำมาถูกแน่
บอป้น
คุณขอลอง
มันก็ไปซื้อมันก็ไปมันก็ไปซื้อเองว่ะ อันละห้าบาท อันละห้าบาทนี่แหละ
กินครับบ๊ายบาย